ก็ยังมีวันพรุ่งนี้มะรืนนี้นะฮะที่เรายังสามารถต้อนรับ ความเห็นหรือทัศนะหรือแง่มุมของฝากรัฐบาลถ้าเผื่อจะมานะครับก็ยินดีประสานงานมาได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่มาก็เป็นการเสียโอกาสของท่านเองซึ่งอันนี้ก็สาธารณะก็รับรู้อยู่แล้วครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับพอดีอาจารย์ อภิชาติในฐานะเป็นโฆษกคนหนึ่งขอพูดนิดเดียวครับแล้วก็จะปิดเลยครับ
ครับ ท่าน พี่น้องสื่อมวลชนครับผมมีเพิ่มเติมนิดเดียวเท่านั้นครับก็ขอเรียนยืนยันนะครับว่าการดำเนินงานของวุฒิสภานะครับในกระบวนการต่างๆเพื่อที่จะหาทางออกให้กับประเทศไทยในขณะนี้นั้น นะครับดำเนินการด้วยความเป็นอิสระครับ แล้วที่สำคัญคือเน้นการรับฟังจากทุกภาคส่วน นะครับผมขออนุญาตที่จะสรุปสั้นๆง่ายๆครับตามเวลาก็คือว่า หลักในกระบวนการที่เราดำเนินการนั้นก็คือสองชอบกับสองไม่ครับ ชอบที่หนึ่งก็คือทุกอย่างที่จะดำเนินการไปนั้นต้องมีความชอบโดยกฎหมาย ชอบที่สองก็คือทุกอย่างที่เราดำเนินการไปนั้น ต้องมีความชอบโดยประเพณีการปกครองของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ส่วนสองไม่ที่เราคำนึงถึงกันมากนะครับและต้องยึดถือปฏิบัติเป็นทางออกให้กับบ้านเมืองนั่นก็คือ นะครับ การตัดสินใจและทางเลือกต่างๆนั้นจะต้องไม่นำไปสู่ความรุนแรงและความสูญเสียในสังคมไทยอีก และไม่ที่สำคัญยิ่งสำหรับประสบกนิกรไทยทุกคนก็คือจะต้องไม่เป็นที่ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท โดยทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนั้น นะครับต้องเป็นการตัดสินใจ ที่ยึดถือเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นที่ตั้งครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านครับสวัสดีครับ